โควิดเป็นเหตุสังเกตได้ จนเฮ็ดให้เจ๊สวยต้องเปลี่ยนแนวการขาย สวัสดีค่ะ มื้อนี้เจ๊สวยมีสินค้าสิมารีวิว ซึ่งเป็นการขายบริการแบบใหม่ของทางร้านเจ๊สวย เพราะพิษเศรษฐกิจเลยเฮ็ดให้เจ๊สวยต้องผันโตมาเฮ็ดงานขายบริการ จั่งใดลูกค้าก็มาอุดหนุนเจ๊สวยกันแหน่เด้อ มื้อนี้เจ๊สวยก็มีแค่รูปภาพวาบหวิวและรายละเอียดของการค้าขายสินค้าของเจ๊สวยมานำเสนอ เข้าไปเบิ่งกันเด้อว่าสิถูกอกถูกใจบ่ และนี่ก็คือรายละเอียดของสินค้าเจ๊สวย พอเห็นแล้วประทับใจ น่าใช้บริการกันบ่ เจ๊สวยรออยู่เด้อ คันผู้ใดสนใจและอยากรู้ ทัก Messenger ทัก ไลน์เข้ามาหาเจ๊สวยได้เลย รับรองเจ๊สวยบริการถึงใจ ราคาย่อมเยา เจ๊สวยก็ต้องกราบขอร้องลูกค้าทุกคน งดด่าให้เจ๊สวย งดดราม่า งดตำหนิต่อว่าในรูปแบบการค้าขายงานบริการของร้านเจ๊สวย เจ๊สวยต้องทำมาหากินเพื่อปากท้องของเจ๊สวย ให้ลูกค้าทุกคนสนับสนุนการค้าขายของเจ๊สวย สิเป็นพระคุณอันยิ่งใหญ่ ถือว่าซอยกันในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ ถ้าทุกคนยังบ่เชื่อว่าเจ๊สวยบริการดี เจ๊สวยก็มีหลักฐานยืนยันว่าลูกค้าเข้ามาใช้บริการ และพร้อมโอนเงินทันที ต้องขออนุญาตลงหลักฐานนั้น แต่ขอปิดชื่อลูกค้าไว้เด้อ เพื่อเพิ่นมาเบิ้ลรอบที่สอง